โอ้วันนี้เจอกับ user พยางค์เดียวเลย ชื่อ F โอ้โห ก็จริงๆแล้วมันมีหลายเกรดนะ มี A มี B มี C มี D และมี F เขาอาจจะ ชื่นชอบในเกรดอันนี้หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นชื่อของเขาจริงๆไม่รู้ แต่เขาเดินไวมากนะอันนี้ที่เรารู้นะไวจัด ไวเกิน มันเดินแบบปุ๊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 บเดินกันไวไวมาก เดินเรือกดเนี่ยมันเป็นสูตรเลยเนี่ยสูตรเรือกด กดบ้างดีไหม นี่เปิดตัวนี้เปิดตัวนี้นี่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 เรือนี่เรือนี้ <laughs> เดินได้เดินได้เดินได้ผมว่ามันเดินได้ เอา นี่เดินอะไรเนี่ย ม้าโยงขวาเบี้ยก้ามปูเอ้ยไม่ใช่เบี้ยก้ามปูเบี้ยเลยเบี้ย บ่อพาง ถ้ากินตานี้ ผมว่าไม่กินดีกว่าวะถอยดีกว่าวะถอยดีกว่าไม่เอา ไม่กินไม่กินนี่เอาอย่างนี้แหละเราเดินตามสูตรตามทรงที่มันควรจะเป็น ถ้าอย่างเงี้ยค่อยเล่นหน่อยนะค่อยน่าเล่นหน่อยนะ จึกอยากรู้ว่ะคู่ต่อสู้แก้ไงวะ จึกอ้าวเม็ดกิน เฮ้ยเดินไปเดินมาจะเป็นต่อเนี่ยทำเป็นเล่นไป นี่กินก่อน เฮ้ยเขามีม้าลุกกินเม็ดได้ด้วยนี่หว่า ผมพลาดว่ะแต่ว่ามันยังเดินได้อยู่ เฮ้ยตานี้ได้ไหมลุ้นว่าลุ้น เอาสารภาพเลยนะไอ้ทรงนี้นะไอ้ทรงนี้เลยมาถึงจุดนี้นะ ผมแม่งไม่เคยทำการบ้านเลยเว้ยไม่เคยรู้เลยว่าแม่งเดินยังไงไอ้ท่าแบบเนี้ย ไม่เคยเห็นไม่เคยเดินด้วยเนี่ยคิดสดของแท้ คิดสดของแท้อันเนี้ย ไม่เคยถ้าเป็น มือหมากม้าโยงขวาจริงมันจะต้องเซียนใช่ไหมมันจะต้องแบบต้องรู้ทุกทรงใช่ไหมไม่ใช้ไม่ได้กับผมผมอะชอบเดินเบี้ยสูง ตรงนี้อะไรไม่รู้จักไม่เคยเดิน แต่มันก็ไถไปได้นะเนี่ยมันก็ไถไปเรื่อยมันบุกไปเรื่อยนะเนี่ย คือต้องบอกว่าเขาเดินแบบว่าให้โอกาสผมได้ลุยด้วยจริงๆแล้วหมากมันไม่ควรมาขนาดนี้ ยึดพื้นที่ไหมปิดก่อน หือ หมากลุกก็หือมาแล้ว ลุกปั้ง เรือจับ มองอะไรไม่เห็นเลย ไม่รู้จะไปตาไหนวะ ผมว่าโซนเนี้ย ปิดโซนไปเลยดีกว่านะ ผมไม่แน่ใจว่าใช้ตาเดินเนี้ยคุ้มหรือเปล่านะ ผมจะปิดโซนตรงนี้แล้วเอาเรือมาเล่น แล้วก็เดี๋ยวสาดหมากใหญ่เข้าไปแล้ว เดี๋ยวผมจะถอยขุนหนีก่อน เพราะว่า ด้วยสไตล์การเดินส่วนตัวนะ จะเป็นสไตล์แบบคนป๊อตนะ กลัวนู่นกลัวนี่ ก็จะไม่เดินอะไรที่มันแปลกๆ เพราะเป็นสไตล์ป๊อต ลุก ยุก เป็นสไตล์ป๊อตนะผมอะ ถอนโคน ถ้าเขาปักเบี้ยมาเราก็อาจจะปักโคนขึ้น เขากินมา เราก็เอาเบี้ยกินเสยไปเลย เขาเม็ดมันบังหน้าขุนอยู่แล้ว ไม่เป็นไร โคนตัวนี้เขาไม่ได้ใช้นะ เนี่ยพอบวกกันโคนเราจะมากกว่าตัวหนึ่ง เดินกันแบบโจมตีลุยกันเปิดหน้าขุนลุยกันเลยเว้ย <laughs> ต้องลุยกันแล้วนะครับแบบเนี้ย มันไม่ไหวแล้วว่ะ ผมก็อยากจะ ฉีกขุนหลบมากเลยนะ เอาจริงๆนะจากใจนะแต่มันไม่มีจังหวะให้ผมได้หลบเลยอะดิ เนี่ยคุณดูดิมัน ไปหลบแบบไหนจะไปหลบยังไงอะบอกผมที ไม่มีจังหวะให้ได้หลบนะครับ มันแบบ บังคับให้ผมต้องแบบ หมากแบบนี้ต้องบังคับให้แบบเราสู้อะเข้าสู้อย่างเดียวอะห้ามหลบห้ามหนี ดูความแน่นของหมากรูปทรงนี้ ไอ้สักตัวไหมให้มันแน่นๆให้มัน จบๆไปเลย นี่ให้มันจบๆไปเลยเอาสักตัวให้มันแน่นๆไปเลยแน่นแน่นสุดแล้วเนี่ย แน่นกว่านี้ก็ไม่มีอะไรอีกแล้ว <laughs> จะบุกยังไงอะ <laughs> จะบุกยังไงอะ มันบุกบ่ได้อะ อย่างเงี้ยบุกบ่ได้ละ โหแน่นมากเลยครับหมากรุกอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเราจะเดินโคนรับประทานเบี้ยนะตั้งซื่อเข้าไปเลย ลุยไปเลย โอ้มาแล้ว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  เบี้ยกินสมมุติถ้าเอาเบี้ยกินเขาหงาย เรากินเบี้ยตัวนี้ฟรี โอเคผมว่า เอาเบี้ยกินดีกว่าเนาะ เบี้ยกินเขาจะเอาม้าขึ้นไหม กับเอาม้ากินไปเลยถ้าม้ากินไปเลยเข้าม้ากิน เราเบี้ยกินเขาม้าเข้ามา ไม่ว่าเราจะเดินตัวไหนเขาก็จะเอาม้าเข้ามา อ้าวเดี๋ยว ผม เดี๋ยวนะ ม้าผมไปอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย คือเดี๋ยว ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะกินโคนแล้วเดี๋ยวม้าผมไปอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเฮ้ยเดินตอนไหนเนี่ย เอ้า โอ้อยู่ดีๆก็แพ้แล้วมั้งเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างงี้น่าจะแพ้แล้วมั้งเนี่ย เอ้ยแล้วม้าผมไปได้ไงวะ หรอผมคลิกไปตานี้จริงๆเหรอ ผมกำลังสารวนว่าว่าจะกินยังไงดีจะเอาอะไรกิน โหเสร็จเลยวะ มันลั่นไปได้ไงวะน่ะ อยู่ๆม้าอยากจะเดินก็เดินไปเอ้าแล้วฝ่ายตรงข้ามไม่กินด้วยนะทำเป็นเล่นไป แต่ยังไงตานี้ก็ต้องโดนลุกกินเรือเนาะเฮ้ย มันก็ไม่ขนาดนั้นนี่หว่า ถ้าเรากินลุกก่อน เราต้องแก้ไขสถานการณ์ละ นี้ได้ไหมโอ้โคนฟรีอยู่ดีแต่ก็ยังดีกว่าโดนเรือปะยังไงก็มีร่องหมากไม่ละ โอ้น่าเสียดาย น่ารำคาญ อยู่ๆก็มันมาเป็นรองอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยแล้วมาโดนเขาต่อแลกเรืออีกไปต่อแลกไม้โหน่า เซ็งเลยเนี่ยเหลืออะไรสู้อะไรวะเนี่ย จากหมากเป็นต่อดีๆนะ แย่ว่ะ เขาต่อดีเนี่ยต่อม้าต่ออะไรน่าจะเสมอเลยมั้ยเนี่ย แต่จริงๆเมื่อกี้เขา ไม่รู้เอาโคนบวกเบี้ยฟรีบวกอะไรมาก็ได้เขาก็เป็นต่อแล้วนะเหมือนเขาคิดเยอะไปนะ เพราะผมเดินพลาดแล้วไงอยู่ๆม้าผมไปยืนกลางกระดานได้ไงไม่รู้งงๆนะ โอ้ จังหวะแบบนี้ก็มีด้วยนะ เฮ้ยแล้วนั่นมันอะไรวะนะ ผมกินตานี้ก่อนทำไง เอ้าเดินแบบนี้เหรอ คือผมต้องทำไงวะ โอ้น่าจะแพ้เพราะเบี้ยตัวนี้ว่ะ ผมดูแล้ว ไม่ได้แพ้เพราะอะไรเลยแพ้เพราะตัวนั้นเลย แต่เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเราวัดใจเอาขุนเข้าไปบวกอ๋อผมไม่รู้ว่าเราจะเดทหรือเปล่านะเมื่อกี้ก็ลังเลเหมือนกันเอาขุนเข้าไปบวกเลยได้ไหม เพราะอยากเข้าไปเหลือเกิน ลังเล เอ้าเวรกรรมเมื่อกี้ทำไมเราไม่หยอดเม็ดให้ลุกให้กินเรือเขาฟรีนี่ว่า พอไปรีบเดินก็ โอ้พังหมดเลยเว้ย โอ้ คลิป ฝ่ายตรงข้ามมันเห็นละ เดินผิด ใครจะไปคิดว่าอีกฝ่ายเขาจะโยนไม่กินฟรีแบบนี้ เดินซุยๆดูนะเผื่อแบบสามารถสู้ได้ ซุยๆซุยๆ นี่คือการซุยแล้วนะจากเนี้ยคือ บุกแบบวัดใจละใครไวคนนั้นก็ชนะไป ช้าก็แพ้นะมีแค่นี้แหละ ไม่ซิ่งก็เสียบ เปิดลุกมา จะขึ้นด้านบนละ ผมจะเอาละจะไปด้านบนละ อย่างมากก็แค่เสมอกันมา ลุก ลุก ถ้าผมลุก เขาเดินขุนตานี้ ต้องพยายามเอาเรือขึ้นไปอีกลำ4 นาที ยุค น่าจะไม่มีปัญหาเลยนะ ถ้าเขาปั๊มโคนมาแล้วก็เรือมากด ไม่น่าจะมีอะไร แต่ไม่แน่ใจว่าเราโดนกดดันถูกป่ะคือต้องเอาเรือกดตรงนี้ก่อนคือยังไงเขาจะเดินโคนอยู่แล้ว หรือว่าเราต้องเอาเรือกดโคนนะผมว่าตาไหนก็กดดันทั้งนั้นนะ เห็นไหมเขาแบบไม่กล้าเดินผีผาม จากนั้นเราก็น่าจะ เปิดฉากลุยแบบเนี้ย เปิดลุยแบบถอยๆอย่างนี้เลย ต้องมาตกมาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ได้ไงวะเนี่ย <chuckles> จากคนที่เป็นต่อดีๆนะ เดินเป็นต่อแล้วนะจริงๆเกมเนี้ยมันไม่มีอะไรที่จะต้องมา แหกด่านสู้กันแล้วล่ะ <chuckles> ยังเป็นไปได้นะอย่างเงี้ย เอ๊ะแบบนี้จะมีประเด็นหรือเปล่านะ ต้องลงตานี้ใช่ไหม เขาอยากให้ผมลงตานี้นะ ผมว่าเมื่อกี้น่าจะเดินผิดต้องเอาเรือมากดตรงนี้นะล่อให้เขาเดินโคนมาหรือได้เอาเรือกดคือไปกดโคนเขามันง่ายไปนะเขาแบบ สามารถสู้ได้โต้กลับง่ายๆเลยเห็นไหม ไม่มีตาโต้เลย ไม่รู้จะเดินตัวไหนครับ <chuckles> ยก ตานี้ได้ไหม เอาผิดเขาเปิดโคนลุก โอ้ชิป เขามองไม่เห็นว่ะ <chuckles> อ๋อเปิดโคนลุกไม่ได้หรอเรือกดอยู่โทษทีโทษทีคือเขาจะเปิดเดี๋ยวเขาจะเปิดโคนลุกละ บันเดอร์เยอะนะเกมนี้ ตั้งแต่เจอช็อต ม้าปริศนาก็ เซหมดเลยไปเรื่อยเลยทีนี้ จริงนะเนี่ยตั้งแต่เจอม้าปริศนานี่ก็โอ้โหเหมือนแบบเสียจุดยืนในชีวิตไปเลยอะไรเงี้ย <chuckles> พังหมดเลยอะ เจอช็อตม้าปริศนา งงเลย หลบ จริงๆมีหลบกับเม็ดขึ้นแต่ว่าเลือกจะหลบนะให้เขาลุกไป ลุกให้เพลินไปเลยลุกให้มันบันเทิงใจให้มันม่วนที่สุดอะ ให้เขาเดินเลยตามสบายนะ อยากจะลุกเลิกอะไรก็ตามไปเพราะเดี๋ยวโคนเขาขาดอยู่แล้วก็แก้โคนก่อน นี่เกมนี้เนี่ยมันถ้าเดินไปเดินมานี่มีโอกาสชนะได้เนี่ย ตอนแรกจะพอถอดใจจะกดยอมมาแล้วเนี่ย คือมันแพ้เพราะแบบ คลิกผิดอย่างเงี้ย มันหงุดหงิด <chuckles> มันน่าหงุดหงิด ต้องตานี้ว่ะ จากการเล่นกว่าหลายปีนะผมบอกเลยต้องตานี้เท่านั้นว่ะ น่าจะตานี้นะ เดาเดาเดา เป็นต่อแล้วเป็นต่อแล้ว หมากก็เหลือน้อยกว่าหมากก็ไม่ได้มี ไม่ได้มีอะไรเลย เป็นต่อแบบกุ๊กกิ๊ก แต่ถ้าเขาไม่มีโคนมากันตรงนี้นะ เสร็จผมแล้ว ต้องรีบหงายวะ ดมยาไปด้วย อาจจะต้องเอาชนะกันที่เวลาแล้วนะครับทุกคน ใครเดินไวกว่าคนนั้นก็ได้เปรียบ ถ้าเขาต่อเรือนี่เล่นเวลาแล้วนะของจริงนะผมบอกเลย ถ้าต่อเรือนี่เล่นเวลาของจริง รอให้กินฟรีนะกินไหมกินไหม กินเสร็จเรือขาด <laughs> เฮ้ยไอ้กินเสร็จโดนลูกชน <laughs> กินไหมกินไหมล่อล่อล่อ รอให้เขาเสียเวลาด้วย เราได้แบบรีบเดิน โอ้ต้องชนะเวลาอย่างเดียว <laughs> เกมแบบนี้ จากเป็นต่อทั้งหมากทั้งเวลาเป็นต่อทุกอย่างมีทุกอย่างในมือแล้วนะครับแต่ว่า อะไรก็ไม่รู้โดนใจ เม็ดเข้าไปล้วงตรงนั้นไม่ได้เลยมันลึกไปนะมันลึกมากนะ แต่ฝ่ายเดิน defense แบบนี้นี่มันจะรอดไหมเนี่ย เดิน defense มากเลยนะ โอ้ อีกนิดนึงนะ เวลาก็น้อยเหลือเกิน ต้องแลกแล้วมั้งเนี่ยจังหวะเนี้ยต้องแลกแล้ว ต้องเปิดฉากแรกแล้ว35 วิสุดท้ายครับ โอ้โหถ้าเขาเดิน เดฟแบบนี้ เขาอาจจะไม่รอดนะเนี่ย เผลอๆโดนลูกจนด้วยเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย โดนนะเนี่ยจะโดนนะเนี่ย <laughs> จะโดนเอานะเนี่ยบอกเลยเนี่ยจะโดนเอาเนี่ยต้องแก้ดีๆนะต้องถอยเบี้ยตัวนี้นะ โดนนะทำไปเล่นไป
You
โอ้โห
can.
เออบางทีผมว่าคนดูก็งงผมก็งงนะ งงว่ะ <laughs> ชนะได้ไงวะเนี่ย <laughs> คิดจะเล่นหมากรุกทั้งทีกระดานดีๆก็ต้องมีสักอัน กระดานหมากรุกไทยไม่อาจมาตรฐานแข่งขันสนใจติดต่อ LINE @makrukthai